วันนี้พี่กิวิหมอต้นไม้ขับมอเตอร์ไซค์ออกมาหาเก็บสมุนไพรริมรั้วครับผมโอ้โหเยอะมากนี่คือต้นหญ้าใต้ใบลูกใต้ใบนะครับต้นเดียวกันนะครับบางคนเรียกลูกใต้ใบอ่าถัดมาก็จะเป็นน้ำนมราชสีห์หรือบางคนเรียกหนวดปลาดุกนะครับนี่ เป็นพืชที่คุ้นหน้าคุ้นตากันมากนะครับเพราะว่าบางคนจะมองว่าเป็นวัชพืชนี่นี่ที่เขาเรียกน้ำนมราชสีห์ก็ต้องเป็นยางเขาเนี่ยแหละครับ ยางเขาจะสีขาวๆอันนี้ไปกัดตาปลาได้นะติ่งเนื้อตาปลา อ่ากัดได้ดีเลยนะครับอ่าบางขนาดเข้าไปใช้กันนะครับอ่าโอเคเลยวันนี้พี่กิวิหมอต้นไม้จะทำการเก็บนะก็ไม่ยากครับถอนเลยครับนี่ใช้ทั้งรากนะครับอ่าหญ้าใต้ใบนี่ใช้ทั้งรากดีเลยล้างให้สะอาดนะครับวันนี้จะใช้หนึ่งกำมือนะครับหญ้าใต้ใบต้นใหญ่เลยครับต้นนี้สมบูรณ์มากเลยนะครับคงจะขมจี๊ดน่าดู <laughs> นะอ่าเอาเพิ่มอีกหน่อยให้ได้หนึ่งกำมือครับผมอ่าอย่างละหนึ่งกำมือนะครับก็โอเคม้วนๆเข้าก็ได้เยอะแล้วนะอ่าเนี่ยอ่าต่อมาก็จะเป็นต้นหรือต้นหนวดปลาดุกครับอ่านี่ก็จะใช้หนึ่งกำมือเหมือนกันนะครับวันนี้ถอนเลยนะโอ้โหดินช่วงนี้แห้งแล้วครับรากไม่ขึ้นเลยน้ำนมราชสีห์อ่าไม่เป็นไรครับผมอ่าได้ดอกได้ใบอ่าทั้งกิ่งใบลำต้นไปครับผมวันนี้อ่าสองอย่างสองชนิดม้วนๆเข้าก็กำใหญ่เบ้อเร่อเลยครับวันนี้อ่ายาใต้ใบนี่ใส่มากก็ขมจี๊ดเลยนะ <laughs> บางทีก็ใครที่ทนรสขมไม่ได้ก็ เบาๆลงหน่อยนะครับอ่าวันนี้ตำรับยามาครับนี่ ต้นน้ำนมราชสีห์นะครับ ขับพิษบำรุงตับก็จะใช้สองตัวนี้ครับน้ำนมราชสีห์กับหญ้าใต้ใบนะครับแล้วก็จะมีตะไคร้ช่วยขับลมแน่นท้องบรรเทาอาการไวทอง ตะไคร้ใบเตยขิงอ่าแล้วก็จะมีลูกยอครับผมครึ่งลูกพอ ลูกยอใบยอเสริมภูมิคุ้มกันต้านไวรัสแบคทีเรียลดอักเสบปรับสมดุลฮอร์โมนขิงลูกยอใบยอก็เสริมภูมิคุ้มกันต้านไวรัสแบคทีเรีย ส่วนใบเตยก็บรรเทาอาการของไวทองขับลมแก้แน่นท้อง ป่าช้าเหงาคลายเครียดหลับง่ายขับเหงื่อนิดๆพี่จะใช้อยู่ประมาณ หกเจ็ด ใบแล้วก็น้ำประมาณหนึ่งลิตรครึ่งนะครับใส่ทุกอย่างรวมกันลงไปถ้าไม่มีหม้อดินก็ใช้หม้อหรือชามสแตนเลสแบบนี้เลยครับ อ่ะเมื่อใส่ทุกอย่างรวมกันเสร็จสรรพแล้วก็เทน้ำลงไปครับให้หมดขวดเลยครับ เสร็จแล้วก็จุดเตา ขึ้นตั้งเลยครับ รอเดือดไฟก็ ช่วงแรกก็ใช้ไฟแรงนะพอน้ำเดือดก็กดๆให้เขาจมลงไปในน้ำหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสีนะเออโอ้โหหอมมากเลยสีชาออกชาชาเหลืองๆอย่างนี้นะครับเราจะต้มอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับก็ตั้งค้างทิ้งไว้ เมื่อมันเดือดดีแล้วร้อนดีแล้วเราก็ลดไฟให้ลงกลางๆนะครับทีนี้ใช้ไฟกลางๆอีกประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ พี่กิวิหมอต้นไม้ขอจวดก่อนครับสักหนึ่งแก้ว <laughs> นะเออเฮ้ยขมจี๊ดหอมฟุ้ง <laughs> อ้าวเมื่อได้ที่เราก็ ปิดเตาพักทิ้งไว้ครับให้เย็นแล้วค่อยมากรองนะครับกรองเอาแต่น้ำเอากากออกครับผมนะมีที่กรองของกาแฟดำนี่แหละใช้เลย <laughs> ใช้ร่วมกันได้ครับสรุปสูตรสมุนไพรพื้นบ้านบำรุงฮอร์โมน ทั้งหญิงและชาย วัตถุดิบที่เก็บมา กับน้ำหนึ่งลิตรครึ่งนะครับหญ้าใต้ใบหนึ่งกรัมป่าช้าเหงาหกเจ็ดใบใบยอสามสี่ใบลูกยอครึ่งลูกน้ำนมราชสีห์หนึ่งกำมือตะไคร้หนึ่งกีบทุบพอหบ ใบเตยสามสี่ใบมัดรวมพอให้หอมวิธีต้มน้ำหนึ่งลิตรครึ่งต้มให้เดือดใส่สมุนไพรทั้งหมดลงไปต้มด้วยไฟอ่อน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีพักให้เย็นกรองเก็บไว้ในขวดสะอาดดื่มวันละสองเวลาเช้าเย็นหลังอาหารครั้งละ ร้อยถึงร้อยห้าสิบ มล.ข้อควรระวังท่านใดที่เป็นโรคไตควรปรึกษาแพทย์ก่อน ไม่ควรดื่มขณะตั้งครรภ์หรือให้นมบุตร หากมีอาการผิดปกติเช่นใจสั่นแน่นหน้าอกควรหยุดดื่มทันทีส่วนสรรพคุณนะครับสรรพคุณโดยรวมบำรุงฮอร์โมนเพศทั้งชายหญิงโดยเฉพาะวัยทองช่วยปรับสมดุลระบบภายในปรับการหลั่งฮอร์โมนให้เป็นปกติลดอาการปวดท้องประจำเดือนหรือประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอบำรุงตับล้างสารพิษจากหญ้าใต้ใบและน้ำนมราชสีห์บรรเทาอาการร้อนในเหงื่อออกง่ายเวียนหัวจากฮอร์โมนแปรปรวนป้องกันเชื้อราในร่างกายสมุนไพรพื้นบ้านเก็บเอาตามรายทางที่หัวใจเรียกต้มน้ำเดือดใส่หญ้าใต้ใบใบยอน้ำนมราชสีห์ตะไคร้ใบเตยกลิ่นหอมฟุ้งเหมือนย้อนสู่วัยเยาว์สูตรนี้ไม่จำกัดเพศใช้ได้ทุกวัยเพียงใจเราเปิดรับพลังงานของธรรมชาติฮอร์โมนไม่สมดุลชีวิตไม่สบายลองให้ธรรมชาติสื่อสารกับร่างกายดูสิครับแต่คือขุมพลังชีวิตที่ฟื้นภายในไม่ต้องพึ่งยาเคมีมากมายสมุนไพรบ้านเราก็ปรับสมดุลฮอร์โมนให้ชีวิตเบาโล่งลื่นไหลได้ทำน้อยได้มากแค่ลองหยุดดูธรรมชาติรอบตัวแล้วใจจะรู้จักทางเยียวยาธรรมชาติไม่เคยทอดทิ้งเราแค่เราหยุดมองอย่างตั้งใจก็จะเห็นว่าธรรมชาติคือพลังชีวิตแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับพี่กิวิหมอต้นไม้สวัสดีครับ